ผมนึกว่าตาผมเสียเพราะอะไรหมู่นี้มองอะไรไปมืดๆไปหมด
ฮะ มันมืดมันมัวมันเหมือนเป็นเมืองในหมอกเลยค่ะ
นั่นสิ
อ่า
เหมือนกับฝนเย็นฝนจะตกหรือเปล่าแต่ทั้งที่มันพ้นหน้าฝนแล้วนะตรงนี้
บางคนก็นึกว่าอู้ดีจังเลยเมื่อตอนนี้เข้าหน้าหนาวหมอกทั้งวันตั้งแต่หกโมงเช้าไปถึงหกโมงเย็นอันนี้ถ้าจะไม่ใช่หมอกแล้วค่ะ
อาถ้าหมอกมันก็ต้องเย็นๆนะ
พีเอ็มสองจุดห้า ใช่ค่ะ
อ่าไอ้นี่ก็จะมีอาการคัดจมูกมีอาการไอบ้างอะไรเงี้ยนะ
โอ้ จามไอแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีอาการทางด้านทางเดินหายใจตอนนี้ก็จะเป็นกันมาก
ครับ นี่นี่หรือจะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้นายกเดินสายต่างประเทศเนี่ย
อ๋อหนีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ไม่แน่นะครับ
อืมตอนนี้ไปญี่ปุ่นแล้ว
เพราะ ไปญี่ปุ่นแล้วเพราะนั้นคุณรังสิมันต์โรมโวยวายอยู่ในสภา ทั้งๆที่ผ่านมาหนึ่งสมัยแล้วก็น่าจะรู้ใจท่านนายกว่าท่านไม่ชอบมาเผชิญหน้ากับใครในสภา ท่านไม่ชอบที่จะไปอะไรอยู่ตรงหน้าคณะกรรมาธิการชุดต่างๆนะฮะนี่เห็นมีข่าวว่าคณะกรรมาธิการเนี่ย
ค่ะ
จะจะจัดคนไปพบที่ทำเนียบแล้วก็ไม่พบอีกเห็นไหม
ไปแล้วไปต่างประเทศเลย
อ่า ครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะ ผมว่า นายกเนี่ยท่าน ไม่ชอบประชุมไม่ชอบสสแน่ๆ
ไม่ชอบสสเพราะท่านก็ไม่ได้เป็นสสแล้วท่านก็ไม่อยากเจอสสแล้วท่านก็ไม่อยากจะตอบกระทู้ใดๆตอนนี้ทางก้าวไกลเขาก็เลยแก้เกมค่ะเขาจะแก้ข้อบังคับการประชุมค่ะเขากำหนดเลยค่ะว่าจะ
ทำไงฮะ ทำไงฮะ
นายกเนี่ยจะต้องตอบกระทู้อย่างน้อยห้ากระทู้ <laughs> อันนี้คือข้อบังคับใหม่แต่ก็ยังไม่ทันได้โหวตสภาล่มไปซะก่อน
แหม ผมไม่รู้ว่า ทำไมสภามาล่มนัดแรกเป็นประเดิม
ก็
ประชาชนดีใจไหมครับสภาเฮ้ยเปิดประชุมแล้วสภาล่มเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ยไม่ใช่นะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเล่นเกมกัน
อืมค่ะ
อ่าเป็นเรื่องเล่นเกมกัน
อืม
นะฝ่ายค้านเนี่ย นะฮะใช้เกมนี้เพื่อประจานว่าสมาชิกสภาของรัฐบาลมา ไม่
ไม่ครบองค์
ไม่ครบทุกไม่ครบองค์
ค่ะ
เอ่อ แล้วก้าวไกลเขาพูดเจ็บด้วยนะ
ค่ะ
ก็เพื่อไทยพูดเองไม่ใช่เหรอเมื่อสมัยที่แล้วอะ
ค่ะ
ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของการ
องค์ประชุม
ที่องค์ประชุมเป็นของรัฐบาล
อืมค่ะ
เพราะนั้นหนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ว่า ฝ่ายก้าวไกลจะให้เหตุผลอย่างไรไม่ว่าเพื่อไทยจะมีเหตุผลอย่างไร ผมว่าข่าวสภาล่มเนี่ยไม่เป็นที่ชื่นชมของประชาชนเลย
เขาก็ผิดหวังสิคะอาจารย์
เขาก็ผิดหวัง
เขาคิดว่าเปิดสภามาก็จะได้เอาปัญหามาตีแผ่แล้วก็มีการตรวจสอบแก้ปัญหาให้กับเขาก็กลายเป็นว่าวันแรกก็ล่มเลย
แต่ ก็ล่มเลย
อ่ามันก็เป็นนิมิตหมายใหม่นะคะว่าคงจะล่มกันอีกต่อไปเยอะๆยาวๆอะไรประมาณนี้นะคะก็ก็มันก็จะเป็นปัญหาแล้วก็คือ
แล้ว
เพื่อไทยอาจจะลืมเพราะว่าตอนนั้นเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านก็เลยบอกว่าหน้าที่ควบคุมองค์ประชุมเป็นของรัฐบาลตอนนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ฝ่ายการ อ่าก็ถือว่าต้องรับผิดชอบร่วมกันที่ครับ
อ่าก็เลย
อ่าเราก็เป็นสสด้วยกันรับเงินเดือนเหมือนกันนะครับอืม
อ่า อ๋อค่ะแต่ที่จริงมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่น่าดู
ไม่ให้ไม่ไม่น่าดูคือประชาชนจะดูเหมือนพูดกันตรงว่าสรุปว่าสสขี้เกียจ
อืม
สสไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
นะคำนี้นะใช้ให้ใช้ให้ดูเป็นทางการหน่อยไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
เพราะหน้าที่ของสสคือประชุมสภา
ทั้งๆที่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วทั้งๆที่สมัยประชุมเนี่ยมันก็น้อยมากนะคะปีหนึ่งเนี่ย
สองหนสองสองหน
ประชุมสมัยวาระสามัญเนี่ยก็แค่สองครั้ง
สองหนแล้วก็มีพิเศษอีกนะวิสามัญอีกหน่อย
อ่าก็คือจริงๆแล้วสามัญเนี่ยสองครั้งเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยสี่เดือนสี่เดือนเนี่ยสิบหกวันถ้าถ้าตีเป็น
เอ๊ะ
สัปดาห์
ไอ้นี่เอา ท่านนายกจะเอามาถือเป็นเหตุผลบ้างได้ไหม
ว่า
พวกคุณยังขี้เกียจเลย
อืม
อ่ะแล้วจะมาโทษผมฝ่ายเดียวได้ไง
ก็เลยไม่มาตอบกระทู้เลย
เออผมกลัวมาถึงแล้วเกิดไม่มีใครอยู่ในสภาแล้วว่าไง
อืม
ผมเสียเวลาผมนะอ่า
อืมอืมท่านก็เลย
อ่าเพราะนั้นระวังย้อนสอนนะครับ ระวังย้อนสอนครับ
นายกก็เลยป้าเดินสายอีกแล้วแต่ว่าก่อนออกไปเดินสายเนี่ยก็ได้ทิ้งระเบิดเอาไว้ให้กับข้าราชการเจ้าหน้าที่มากมายเรื่องค่าแรงขั้นต่ำอาจารย์
ครับ
ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยท่านนายกบอกอุ้ยขึ้นมาได้ไงสองบาท
อ่า
ไข่ซื้อไข่ฟองหนึ่งยังไม่ได้เลย
ก็
อันนี้เขายังไม่ได้ประเมินนะคะว่าไข่เศรษฐาเนี่ยเท่าไหร่แต่ว่า <laughs> เศรษฐาบอกเองว่าสองบาทซื้อครึ่งฟองไม่ได้
อ่า
เออแปลว่าไข่เขาต้องแพงกว่านี้
นี่นี่นี่ เอ้า เดี๋ยวนี้ไข่พะโล้บางที่สิบห้าแล้วนะ
ฟองละนะ
ฟองนะหมายว่าพะโล้แล้วนะ
อืม พะโล้แล้วแถบน้ำหน่อยนึง
อ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนสิบบาท
อืม
อ่าตรงนี้นะเพราะนั้นอันนี้เนี่ยนะ
อ่า
เอ่อนายกท่านแสดงความไม่พอใจ
ค่ะ
อ่าแล้วเมื่อตอนที่ไปขึ้นราคาน้ำมันก็ไอ้โทษไฟฟ้าท่านก็แสดงความไม่พอใจ
รับไม่ได้
รับไม่ได้แต่รู้สึกว่าหลังจากที่ท่านทำไปแล้วเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ เล็กน้อย
อ่าแต่พอไปเจอเรื่องอะไรเข้าอ่ะ นะ
เรื่องควบคุมขังนอกเรือนจำ ตอนนี้ท่านว่าไงอ่ะ
เรื่องนี้
พอมีคนมาถามท่านคะมี
อ่าเรื่อง
พรบ เรื่องการคุมขังนอกเรือนจำท่านนายกว่าไงคะ
เรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของนายก เป็นเรื่องที่ฝ่ายข้าราชการเขาตกลงกันเอง ออก อืม
ไม่ใช่เรื่องของนายกซะงั้นเลย
ไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องระเบียบปฏิบัติของของของกรมเขา
อืม ค่ะ
ในเรื่องกรมราชทัณฑ์ตรงนี้
อืมแต่เรื่องอื่นๆนี่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ทราบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นายกต้องรับผิดชอบทุกเรื่องครับ
คือนายกบางทีก็จะแบบตอบได้ทุกเรื่องแต่พอบางเรื่องที่เกี่ยวกับชั้นสิบสี่ก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องซะงั้น มันก็จะทำให้คนสงสัยแต่เรื่องนี้เนี่ย
ครับ
หลายคนก็ไปนินทานะอาจารย์บอกว่าไอ้เรื่องการคุมขังนอกเรือนจำเนี่ยมันจะออกมาเพื่อคุณทักษิณหรือเปล่า จริงๆยังไม่น่าใช่หรอกอย่าไปว่าเขาไปไปนินทาเขา
เอ้ย ก็ ออกเพื่อ เพื่อผู้ถูกคุมขังทั้งมวลนี่หว่า
อ๋อไม่ใช่ละค่ะน่าจะออกเพื่อคุณยิ่งลักษณ์อะค่ะ
เอาเอาจะรอเข้าอีกคนอีกคนเหรอ
ก็เห็นตอนมาส่งกันนะก็เห็นว่าเดี๋ยวน้องจะตามมาอะไรประมาณนี้
ไม่รู้ละผมกลับมองอีกอย่างนะ นี่คุณอะไรชัยชนะ เดชเดโชอะไรเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกดูอาจจะไปขอเยี่ยมคุณทักษิณจะขอไปพบคุณทักษิณถือเป็นของขวัญวันวันเด็กเนี่ยนะ
ค่ะ ออกเหรอคะ
ไม่ทราบเพราะวันก่อน คล้ายๆเชิญ กรมราชทัณฑ์มาอะไรก็ไม่ได้ผลนะ
ค่ะ
ไม่ได้คำตอบกระจ่างว่าเพราะนั้นจะไปดูไปดูด้วยตัวเองเลย
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะจะได้ดูหรือเปล่าแต่ที่อยากจะฝากไว้ก็คือ
ค่ะ
คุณทักษิณไม่ใช่เด็กนะ เดี๋ยวจะถือว่าคุณทักษิณเป็นวันเด็กท่านอาจจะขออนุญาตมาเที่ยววันเด็กนะครับวันนั้นนะตรงนี้เป็นต้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมอยากให้เข้าใจกันตามความเป็นจริงอะนะ คุณทักษิณนี่ไม่ใช่นักโทษธรรมดานะครับ
อืมเป็นเทวดานะ
ไม่ใช่เป็นเทวดาแต่คล้าย คืออะไรฮะต้องทนุถนอมให้ดีนะครับต้องรักษาให้ดีนะลองคิดดูสิ
อืม อืม
เกิดคุณทักษิณแกล้งตายขึ้นไป
โอ้ เรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่เลยเดือดร้อนก็ไปทั่ว
อืม ทั้งประเทศเลย
นะเพราะนั้นต้องถนอมท่านไว้
อืม
นะครับ
ต้องดูแลเป็นอย่างดี
อ่า หรืออีกอย่างน้อยท่านก็เป็นอดีต
นายก
นายกรัฐมนตรีนะครับเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติถึงแม้วันนี้ท่านจะเปลี่ยนเป็นนักโทษเด็ดขาดไปแล้ว
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แต่แต่ท่านก็จวนจะพ้นแล้วอยู่เหมือนกัน
ก็คงจะอยู่ชั้นสิบสี่ยาวๆไปเพราะว่าหมอรักษาไม่เก่งอะค่ะ
ไม่ใช่ที่ต้องรักษาให้ดีถ้าเกิดไม่แน่ใจปล่อยไม่ได้ไปตายขึ้นในคุกแล้วก็
โอ้เดือดร้อนกันใหญ่เลย
ขอโทษนะ เดือดร้อนกัน
อืมค่ะ
นะครับ
มันก็จะเป็นบุคคลที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้
ฮะก็เป็นทำนองนั้นครับ
ดูแลให้เป็นอย่างดี
แม่คุณอาจารย์นันทนาเข้าใจ
อืม
สถานการณ์นะครับ
เมื่อพ้นโทษแล้วก็จะได้ออกมาแทนคุณแผ่นดินได้อืมต้องรักษาเอาไว้
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ